สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับกลับมาพบศาสตร์สาระดีด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับทุกวันอังคารเวลา 11 นาฬิกาโดยประมาณนะครับวันนี้ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องต้องบอกว่าเป็นการอบรมหลักสูตรของกรมการแพทย์แผนไทยหลักสูตรใหม่นะครับสำหรับผู้ประกอบการเลยนะครับวันนี้เอาใจผู้ประกอบการกับประเด็นชื่อเรื่องเปิดหลักสูตรปัญพัฒน์ Academy นะครับยกระดับสมุนไพรไทยสู่เวทีโลกนะครับวิทยากรที่อยู่กับผมวันนี้นะครับเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากดร.เภสัชกรหญิงวิวรรณวรกุลพาณิชย์นะครับเภสัชกรชำนาญการพิเศษนะครับจากกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเภสัชตูนเจอกันอีกแล้ว
ค่ะ
นะครับถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องการอบรมนะครับสมุนไพรเพื่อเศรษฐกิจนะครับเราต้องมาคุยกันต้องบอกว่าวันนี้เราต้องบอกว่าเป็นเทปพิเศษเลยต้องเอาใจผู้ประกอบการ
<laughs> เรื่องสมุนไพร ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับและก็ประชาชนจะได้อะไรเดี๋ยวเรามาฟังกันตรงนี้
ใช่
ต้องถามอย่างนี้ครับว่าเปิดหลักสูตรใหม่ตรงนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องปัญพัฒน์ Academy ผมพูดถูกไหมครับตรงนี้
ใช่ค่ะ ชื่อว่าปัญพัฒน์ค่ะ ย่อมาจากปัญญากับพัฒนาค่ะ ก็เลยเป็นปัญพัฒน์ Academy
โอ้โหแค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วเดี๋ยวเรามารู้จักกันนะครับว่าโครงการนี้มีประโยชน์อย่างไรสำหรับผู้ประกอบการครับผมต้องถามอย่างนี้ครับว่าทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับได้มองบทบาทของสมุนไพรในระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยณขณะนี้อย่างไรบ้างครับ
<laughs> ค่ะ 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 ก็ในขณะนี้นะคะกรมก็ได้เหมือนมีการ ทำนโยบายเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรผลักดันนะคะ ตอนนี้เป้าหลักๆในการผลักดันสมุนไพรของ ในระดับประเทศเลยของกรมแล้วก็ถือว่าเป็นในระดับประเทศนะคะ
ครับ
ก็มีอยู่2 เป้าหมายด้วยกันนะคะ
อืม
เป้าแรกเราคิดว่าเราจะเพิ่มเศรษฐกิจให้กับประเทศค่ะ
อืม
เราจะเพิ่มมูลค่าการบริโภคสมุนไพรในประเทศ
ครับ อืม
เป้าปี 69 นี้ก็ประมาณสัก 70,000 ล้านบาทค่ะพี่เอก
โอ้โหตั้งเป้าไว้ 70,000 ล้านเลย
ใช่ค่ะ ตั้งเป้าไว้ 70,000 ล้านกับอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะพยายามผลักดันก็คือเป็นการใช้สมุนไพรในระบบบริการสุขภาพค่ะ
อืม อื
อันนี้ก็ตั้งเป้าไว้ประมาณ
ม
2,000 ล้านบาทค่ะ
อืมรวมกันตรงนี้ก็ 90,000 ล้านแล้ว
72,000 พี่เอก
72,000โอ้ขออภัยพี่โอ้โหวันนี้คำนวณผิด
เกินส่วนไปตัวหนึ่งค่ะ
72,000 อ๋อเริ่มศูนย์ตัวหนึ่งขออภัยนะท่านผู้ชมครับเป็นอีกครั้งหนึ่งเป็น
ใช่ ค่ะ
70,000
72,000 ล้านบาทค่ะ
2,000 ครับโอ้ต้องบอกว่าเป็นยอดที่แบบว่าถ้าทำถึงได้เราก็ทะลุเป้าเลย
ใช่ค่ะ
นะครับโอ้ต้องบอกว่าแล้วอันเนี้ยคือเราตั้งเป้าไว้แต่เราจะสำเร็จหรือเปล่าเราก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับต้องขับเคลื่อนไปพร้อมกันทั้งองค์คาพยพละ
ใช่ ใช่
ตรงนี้นะครับอ่ะเราต้องถามครับว่าเรียนเชิญเลยครับว่า
ค่ะ เราจะบอกว่าไอ้อย่างที่เราตั้งเป้าไว้ 72,000 ล้านบาทค่ะคือเราพยายามผลักดันสมุนไพรให้เหมือนเป็น New S Curve ของประเทศค่ะเราอยากจะให้สมุนไพรเนี่ยเป็น
อื ม
อุตสาหกรรมใหม่ตัวหนึ่งของประเทศที่จะสามารถสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศได้เราก็เลยตั้งเป้าไว้ 70,000 กว่าล้านค่ะพี่
โอ้โหต้องบอกว่าเศรษฐกิจใหม่นะครับ New S Curve
ใช่ New S Curve
เราก็ต้องพัฒนาไปพร้อมกันเป้าก็เลยต้องสูงนิดนึงตรงนี้นะครับเอาละครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
New S Curve เราจะไปถึงเป้าตรงนี้ได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมกันเลยนะครับเอาละครับเราเข้าถึงเรื่องปัญพัฒน์กันแล้วนะครับสำหรับแนวคิดการจัดตั้งปัญพัฒน์
ค่ะ
Academy ตรงนี้นะครับเรามีวัตถุประสงค์อย่างไรนะครับที่ก่อเกิดของโครงการนี้ขึ้นมาครับ
ก็อย่างที่บอกว่าเราพยายามจะผลักดันอุตสาหกรรมใช่ไหมคะดังนั้นเรามองว่าผู้ประกอบการเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้อุตสาหกรรมสมุนไพรโตได้
ครับ อืม
เราก็เลยตั้งหลักสูตรที่ชื่อว่าปัญพัฒน์ Academy ขึ้นมาค่ะเรามองว่าเหมือนเราอยากจะได้ผู้ประกอบการที่ แบบช่วยสมุนไพรช่วยทำให้สมุนไพรคือเศรษฐกิจจะโตเอกชนเนาะพี่เอกภาคราชการจะเป็นช่วย
อืม ครับผม
support ดังนั้นผู้ประกอบการสมุนไพรถือว่าเป็น
อืม
player หลัก
ครับ
ของเราเราคิดว่าเราอาจจะอยากได้แบบยูนิคอร์นตัวหนึ่งอาจจะหวังเยอะไปอาจจะไม่ถึงยูนิคอร์นก็ได้แต่คาดหวังว่าถ้าเรามีการอบรมผู้ประกอบการพัฒนาศักยภาพเขาอะค่ะ
<laughs> ครับ เออ อืม
เราคิดว่าเขาอะจะช่วยสร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับประเทศเราค่ะ
ครับถ้าฐานดีเมื่อไหร่ตรงนี้นะครับ
ถูกต้อง
ต้องบอกว่าเราก็พัฒนาขึ้นได้ดีแน่นอนตรงนี้นะครับแต่กว่าฐานจะดีได้เราต้องมีการอบรมอะไรอย่างนี้ที่ต้องเข้มข้นตรงนี้มาเลยนะครับต้องบอกว่าผู้ประกอบการวันนี้ที่ฟังอยู่นะครับต้องบอกว่าต้องสนใจเลยนะครับใครที่เป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
SME ได้ไหมผมถามนิดนึงกรณีอย่างนี้
ได้ค่ะเพราะว่าจริงๆกรมอะค่ะมีพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพรซึ่งเขามอบหมายอะเป็นหน้าที่ภารกิจหนึ่งของกรมอยู่แล้วในการที่ช่วยส่งเสริมผู้ประกอบการสมุนไพรโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่เป็นรายเล็กรายน้อยพวก SME ต่างๆเพราะว่าเราเข้าใจว่าผู้ประกอบการสมุนไพรส่วนใหญ่ยังไม่ได้เป็นบริษัทที่เป็นมหาชนนะพี่เอก
อืม ครับ อืม อื ม ครับผม
แล้วเขาก็อาจจะต้องการรับความช่วยเหลือจากภาครัฐ ดังนั้นเป็นภาครัฐนี่แหละที่จะต้องช่วยส่งเสริมเขาให้โตขึ้นไปเรื่อยๆค่ะพี่เอก
บางคนฟังอยู่อาจจะสงสัยนะครับเพราะว่าผมก็เกิดความสงสัยว่า เป็นผู้ประกอบการสมุนไพรบางคนต้องมีโรงงานใหญ่ๆต้องผ่านมาตรฐาน GMP GACP อะไรตรงนี้ครับอันนี้ไม่ใช่นะครับผู้ประกอบการรายเล็กตรงนี้ก็ได้
ใช่ค่ะรายเล็กๆที่อาจจะมีโรงงานอาจจะผ่านเป็นบางส่วนหรือว่าอาจจะกำลังผู้ประกอบการบางคนที่
นะครับ อ๋อ
อย่างเดิมอาจจะเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วเขาอยากจะผลักดันตัวเองขึ้นมาอย่างเงี้ยก็สามารถมาเข้าร่วมอันนี้ได้เหมือนกันค่ะพี่เอก
อืม อ๋อ เดี๋ยวเรามาฟังเงื่อนไขตรงนี้กันนะครับแต่ก่อนที่จะถึงเงื่อนไขตรงนี้ผมถามนิดนึงผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ยที่ส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบการตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เขาจะได้ประโยชน์อะไรนะครับในเชิงธุรกิจนะครับหลังจากที่เรียนและก็จบหลักสูตรตรงนี้ไปแล้วครับ
คือโครงการปัญญ์พัฒน์ Academy อะค่ะเรามองว่าเราจะแต่ว่าเนื่องจากปีนี้เราเริ่มปีแรกเนาะ
ครับ
กลุ่มเป้าหมายเราอยากได้เป็นผู้ประกอบการที่อาจจะเคยมีธุรกิจอยู่แล้วแต่เราจะผลักดันื
อ ม
เขาให้เติบโตขึ้นเราจะเน้นเป็นเรื่องการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านกลยุทธ์เพื่อเพิ่มมูลค่าธุรกิจสมุนไพรอย่างที่บอกสู่ New S Curve ค่ะ
อืม ครับ
ก็ ในหลักสูตรอะค่ะก็จะมี3โมดูลหลักๆในการเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องนโยบายกับเรื่อง
อืม ครับ
ข้อกำหนดกฎระเบียบต่างๆใครที่อยากจะเข้ามาในอุตสาหกรรมเนี้ยเขาอาจจะต้องรู้เรื่องนี้เป็นพื้นฐานค่ะเรื่องที่2ก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องวิจัยเรื่องพัฒนาทำยังไงให้
ครับ อืม ครับ
product มันตอบโจทย์ตลาดเพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็เรื่องที่3ก็จะเป็นเรื่องธุรกิจอันนี้ก็เน้นเลยว่าถ้าอยากจะทำธุรกิจสมุนไพรควรจะต้องทำยังไงจะมีการส่งออกจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะเน้นให้เขามีความรู้ในรอบด้านเหมือนเป็นส่งเสริมผู้ประกอบการให้รู้เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืม ครับ เหมือนสอนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำตรงนี้เลย
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ
นะครับโอ้ต้องบอกว่าอันนี้ต้องบอกว่าฟรีด้วยใช่ไหมเนี่ย
ฟรีอบรมฟรีนอกจากนี้เราอาจจะมีการพาไปศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศตอนนี้ที่ plan ไว้ก็คิดว่าอาจจะพาไปประเทศจีนไปดู
ครับ
เพราะจีนถือว่าเป็นมหาอำนาจในด้านสมุนไพรเนาะเป็นอันดับหนึ่งของ
อืม ครับ
มูลค่าการใช้สมุนไพรของโลกนี่คือประเทศจีน
อืม
อยากจะพาผู้ประกอบการไปดูว่าตลาดของจีนที่เขาใหญ่ๆเป็นยังไงแต่ว่าอาจจะยกเว้นนิดนึงค่าศึกษาดูงานอาจจะต้องเป็นความรับืผิดชอบเป็นเรื่องค่าเดินทางอะไรเงี้ยอาจจะเป็นผู้ประกอบการที่เข้าสมัครอาจจะต้อง
อ ม ครับ
รับผิดชอบตัวเองแต่ว่าเรื่องค่าอบรมต่างๆเนี่ยทางกรมสนับสนุนเนี่ยค่ะ
ครับต้องบอกว่าเราก็วัดครึ่งกรรมการครึ่งเรื่องการเดินทางเนาะเรื่องไปดูงานตรงนี้ละกันตรงนี้นะครับแต่อบรมเนี่ยคือเราอบรมให้ฟรีอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราอบรมฟรีค่ะ
ตรงนี้นะครับถ้าเงื่อนไขคุณได้นะครับคุณก็ได้อบรมเลยได้ไปดูงานด้วยนะครับเราอาจจะเคยเห็นตลาดแบบว่าหรือว่าเคยเห็นโรงงานในไทยนะครับเขาบริหารอย่างนี้หลายคนเคยไปมาหลายที่ละตอนนี้เพราะว่าทางกองว่า
ใช่ ใช่ค่ะ อืม ใช่ เคยพาไปแหละใช่ค่ะ
เธอพาไปเยอะแล้วตรงนี้ ทั้งมาดูงานในงานมหกรรมด้วยใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่
ก็ดูแล้วตรงนี้
ใช่พี่เออีกสิทธิพิเศษหนึ่งที่ผู้ประกอบการปัญญ์พัฒน์อาจจะได้ถ้าเขาเข้าร่วมอบรมกับเราแล้วเขาผ่านการอบรมเขาจะได้สิทธิ์ในการออกบูธในงานมหกรรมสมุนไพรค่ะโดยในราคาพิเศษนะตอนแรกมันจะมีการเก็บเงินเนาะอาจจะมีบางอันเราอาจจะได้ให้สิทธิ์ในราคาพิเศษค่ะ
ครับ อืม ครับ อ๋อคือไม่ได้ฟรีหรอกแต่คือแบบว่า
จะได้ ถูกกว่าคนอื่นเพราะว่าอย่างน้อยผ่านการรับรองจากกรมแล้วว่าเขาผ่านหลักสูตรนี้แล้วค่ะ
ถูกกว่าคนอื่นอ่ะ อืม แต่คือคุณก็การันตีมาแล้วแหละว่าคุณมีคุณภาพและมีคุณสมบัติตรงนี้ก็เลยได้ราคาพิเศษแต่ราคาพิเศษนี่คือพิเศษจริงๆ
ใช่ ถูกใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้โอ้โหต้องบอกว่าใครเข้ามาอบรมมาเรียนตรงนี้นะครับได้ไปดูงานต่างประเทศด้วยมีสิทธิพิเศษต่างๆมากมายตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับเอาละครับตอนนี้หลายท่านที่ฟังอยู่โดยเฉพาะผู้ประกอบการอยากจะรู้แล้วครับโดยเฉพาะคุณสมบัติ
ค่ะ
นะครับเภสัชตูน
ได้
คุณสมบัติมันต้องมีคุณสมบัติใช่ไหมที่จะเข้ามาตรงนี้ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าได้ตรงนี้เขาจะต้องมีคุณสมบัติพิเศษยังไงบ้างครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็หลักๆเรากำหนดไว้3เรื่องด้วยกันค่ะเรื่องแรกอาจจะต้องมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรในตลาดอย่างน้อย2ปีค่ะอย่างที่บอกว่า
อืม
เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีแรกเราอยากจะผลักดันกลุ่มที่คิดว่าเขาเคยมีการทำธุรกิจมีพื้นฐานเบื้องต้นมาอยู่แล้ว แล้วเราจะไปต่อยอดเขาค่ะพี่เอกกับเรื่องที่2อันนี้ง่ายมากเลยก็คือต้องเข้ารับการอบรมไม่น้อยกว่า
อืม
80% ค่ะเพราะว่าเราจริงจังเราใส่ทุกอย่างไปทั้งทุนทั้งแรงเงินแรงงานอะไรเงี้ยเพื่อจัดอบรมหลักสูตรนี้ขึ้นมาเราไม่อยากให้ผู้ประกอบการมองว่าเข้าเข้าออกออกแล้วก็ผ่าน
อืม อืม
อย่างน้อยคนที่จะผ่านการอบรมหลักสูตรเนี้ยค่ะต้องเข้าร่วมการอบรมอย่างน้อย80 ร้อยละ 80ค่ะ
อืมต้อง80%นี่คือว่าก็ต้องจริงจังแล้วแหละตอนนี้ถือว่าคุณก็ต้องบอกโอ้ต้องมาอบรมกันจริงจังเลยเพราะว่าถือว่าเป็นโครงการที่แบบอัดแน่นด้วยเนื้อหาและสาระเลย
ใช่ ใช่ ถูกค่ะ
ตรงนี้นะครับและมีเงื่อนไขอะไรพิเศษต่อจากนี้ไหมครับ
อันสุดท้ายค่ะก็แค่เขามีความมุ่งมั่นในการธุรกิจแล้วก็อาจจะยินดีให้กรมประเมินเขาว่าหลังจากที่อบรมแล้วธุรกิจดีขึ้นหรือว่าเป็นยังไงบ้างค่ะสามารถนำความรู้นี้ไปต่อยอดได้หรือเปล่าเพื่อจะกรมอะค่ะจะได้นำข้อมูลตรงนี้ไปพัฒนาหลักสูตรให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ
ครับ โอ้โหอันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกก็จริงเถอะแต่พอแต่แบบรุ่นแรกเนี่ยแต่เราก็คัดสรร
ใช่
แบบว่าเนื้อหาที่แบบว่านำมาเพื่อที่จะไปต่อยอดให้กับเขา ต้องบอกว่าอยู่แล้วนะครับบางคนบอกเป็นรุ่นทดลองว่าไม่ใช่
ใช่ค่ะ ไม่ใช่
เราคัดสรรมาเป็นอย่างดีวิทยากรที่มาสอนนี่จากไหนบ้างครับตรงนี้
อ๋อมีหลายที่เลยค่ะพี่เอกมีผู้เชี่ยวชาญยกตัวอย่างเช่นจะมีอาจารย์จาก
อืม
ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท CP ที่เขามาสอนเรื่อง
อืม
digital marketing ค่ะ
ครับผม
หรือว่าจะเป็นอาจารย์จากคณะเภสัชจุฬาที่อาจจะมาสอนเรื่องการพัฒนามาตรฐาน
ครับผม อืม
ผลิตภัณฑ์ค่ะหรือว่าอาจารย์จากบาไซ
ครับ
ที่เขาจะสอนเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็เป็นหน่วยงานต่างๆเช่นของกรมการแพทย์แผนไทยเองหรือว่าทางอย.ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
อ่า
กรมทรัพย์สินทางปัญญาใครอยากจะจดสิทธิบัตรอยากจะจดยังไงก็จะมีให้บอกมีมาสอนอยู่ในหลักสูตรนี้ด้วยค่ะ
อืม อืม
รวมถึง DITP ที่เราก็เชิญเขามาเกี่ยวกับเรื่องการส่งออกมีเยอะมากเลยค่ะอาจจะสนใจดูในเว็บไซต์ได้
ครับ ต้องบอกว่าทั้ง ได้เลยครับต้องบอกทั้ง process เลยของการที่จะแบบว่าจะเป็นผู้ประกอบการรายใหม่
ใช
หรือว่าผู้ประกอบการที่จะต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจตรงนี้อันนี้ผมถามนิดนึงเล่ามาก่อนที่จะมาเป็นปัญพัฒน์ตรงนี้ครับผมถามเป็นความรู้นิดนึงคนบางคนที่บางท่านอาจจะเปิดดูตรงนี้อยากจะรู้ว่าก่อนหน้านั้นนะครับเรามีการพัฒนาผู้ประกอบการยังไงบ้างที่ว่าเราขับเคลื่อนมาตลอดเลยนะครับผลสัมฤทธิ์เป็นไงบ้างครับตั้งแต่แรกเลยจนมาถึงตอนนี้และมาเป็นโครงการปัญพัฒน์ตรงนี้ครับ
่ ก็จริงๆอย่างที่บอกว่ากรมเราอะตามพรบเรามีการหน้าที่ส่งเสริมผู้ประกอบการอยู่แล้วเราก็เคยมีการจัดอบรมผู้ประกอบการแบบนี้แหละค่ะมีการอบรมเพียงแต่ว่าเราอาจจะอบรมเป็นหัวข้อยังไม่ได้พัฒนาเป็นหลักสูตรจริงๆจังๆแบบนี้ซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกที่เราจะมีการพัฒนาหลักสูตรเป็นจริงๆจังๆหรืออย่างที่ผ่านมาเราก็อาจจะมีการเชิญผู้ประกอบการที่ผ่านการคัดเลือกรางวัล
ครับอืม อืม
Premium Herbal Product
อื ม
ของเราเนี่ยไปออกบูธไปส่งเสริมภาพลักษณ์งานสมุนไพร
ครับ
หรือว่าอาจจะไปทำ business matching ซึ่งทุกอย่างอันเนี้ยมันก็จะมารวมอยู่ในหลักสูตรปัญพัฒน์นี้เลยค่ะ
อื ม ครับก็ต่อยอดกันมานะครับผู้ประกอบการที่เคยผ่านจาก
ใช่ค่ะ
PHP เราก็
ถูก
มาต่อตรงนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วเขามีโอกาสได้ไป matching ไหมในงานมหกรรมตรงนี้ไหมครับ
มีโอกาสแน่นอนค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกในงานมหกรรมเราเปิดให้โซนหนึ่งเลยเป็นสำหรับโซนปันพัฒน์
เหรอครับ
เลยโดยเฉพาะเลยค่ะ
ปีนี้พิเศษนะ
ปีนี้พิเศษ
ปีก่อนหน้านั้นมีแค่ matching นะที่เราเห็นว่ามายืนคุยธุรกิจไม่ใช่นั่งคุยธุรกิจกันอะไรอย่างเงี้ยแลกเปลี่ยนอะไรกันอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เป็นร้อยล้านเลยอะยอดที่แบบว่าภายในงานนะครับปีนี้คุณเปิดเป็นแบบว่าเป็นสำหรับปันพัดต่างหากเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะใช่ เป็น ใช่ในงานในโซนมันจะมี one stop service ซึ่งมันก็จะมีเรื่อง business matching อยู่แล้ว แล้วก็จะมีเรื่องปันพัฒน์เข้าไปอยู่ในนั้นด้วย
เอออ๋อ
คุณสามารถเข้ามารวมอยู่ในโซนของเราได้เลยค่ะ
อ่ะผมถามนิดนึง Business Matching เนี่ยเรารู้แล้วแต่โครงการปันพัฒน์เนี่ยที่เอาไปเปิดในบูธในงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติปี 2569 ปีนี้เราจะไปเปิดเพื่อที่มีวัตถุประสงค์อะไร
ค่ะ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมอบรมปันพัฒน์เราอะค่ะ
ครับ
ได้ไปออกนิทรรศการจริงๆ คือหนูไม่ได้แต่ว่าบางคนเขาอาจจะเคยมาแล้วอาจจะไปเคยไปบ้าง หรืออาจจะไม่เคยออกงานแฟร์แต่อันเนี้ยเขาจะมีบูธของตัวเอง
อืม
ในการที่จะโชว์สินค้าโชว์ผลิตภัณฑ์ในงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติได้เลยค่ะพี่เอก
อืม โอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงแหละแล้วก็มาดูมาคุยกัน
ใช่ คือพออบรมเสร็จไปปฏิบัติจริงเลยในงานมหกรรมสมุนไพร
เออ <laughs> นะครับเปิดบูธให้ราคาพิเศษ
<laughs> ใช่ ถูกค่ะ
ขายจริงเลยติดขัดมีอะไรก็มาคุยกับทางเภสัชตูนได้
ขายจริงเลย ได้ค่ะ
นะครับหรือไปแลกเปลี่ยนอะไร matching อะไรกันในงานก็มีให้อีกตรงนี้โอ้ต้องบอกว่าถ้าผมเป็นผู้ประกอบการผมก็อบรมจริงๆนะเนี่ยถ้าเงื่อนไขผ่านนะครับต้องบอกคุณสมบัติผ่านมันไม่มีอะไรหรอกครับคุณแค่มาสมัครนะครับลองถามว่าช่องทางถ้าคนที่สนใจเภสัชตูนจะเปิดอบรมตอนไหนนะครับแล้วก็สิ้นสุดวันไหนรวมถึงช่องทางในการติดต่อตรงนี้นะครับให้กับคนที่สนใจหรือผู้ประกอบการที่สนใจที่ฟังเราอยู่ณขณะนี้เรียนเชิญเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ก็ตอนนี้หลักสูตรปัญพัฒน์ Academy นะคะ ก็อยู่ระหว่างเปิดรับสมัครอยู่นะคะ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปใน เฟซบุ๊กของกรมการแพทย์แผนไทยก็ได้ หรือว่าของกองพัฒนายาแผนไทยก็ได้ค่ะ จะมี info รับสมัครท่านสามารถสแกน QR code สมัครได้เลย ก็ ปิดรับสมัครวันสุดท้ายวันที่ 23 มกรานะคะ แล้วก็จะประกาศผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเข้ารับการอบรมเนี่ยวันที่ 30 มกราค่ะ โดยหลักสูตรเนี้ยจะเริ่มเรียนวันที่
อืม
6 กุมภาค่ะ โดยเราจะเรียนทุกวันศุกร์ค่ะ ก็เป็นเวลาทั้งหมด 15 สัปดาห์ค่ะ พี่เอ็กซ์ก็จะสิ้นสุดประมาณสัก
อ๋อ
12 มิถุนาค่ะ
ครับแต่ก็เปิดถึง 23 มกราคมนี้แล้ว
23 มกราใครสนใจต้องรีบแล้วนะคะใช่
ต้องรีบเลย นะครับต้องบอกว่ารีบสมัครตั้งแต่ตอนนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
และเราก็มาดูคุณสมบัติกันอีกและประกาศผลก็คือวันที่
ถูกแต่เราจะมีการคัดเลือก 30 มกราใช่ค่ะ
30 มกราคมนะครับต้องบอกว่าเอาละครับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับต้องรีบแล้วแหละเงื่อนไขได้อะไรได้เอาอย่างนี้ครับคนที่ฟังอยู่ณขณะนี้นะครับถ้าผู้ประกอบการสมุนไพรที่ฟังเราอยู่ณขณะนี้นะครับยังลังเลอยู่ผมบอกต้องแบบยังลังเลอยู่เอาละครับช่วยเสริมความลังเลให้เขานิดนึงว่า ถ้าเขาลังเลเนี่ยเขาจะเสียโอกาสอ่ะเชิญเลยครับ
ใช่ก็อยากเชิญชวนผู้ประกอบการสมุนไพรนะคะที่คิดว่าอยากจะพัฒนาตัวเองรวมถึงอยากจะพัฒนาธุรกิจสมุนไพรให้ก้าวทันต่อตลาดสมัยใหม่นะคะก็สามารถมาเข้ารับการอบรมเข้าสมัครเข้ารับการอบรมปัญพัฒน์เราได้นะคะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายในการอบรมนะคะก็กรมก็ตั้งใจว่าหลักสูตรเนี้ยจะช่วยยกระดับอุตสาหกรรมสมุนไพรไทยให้สร้างเศรษฐกิจสู่
ครับ
New S Curve ได้ค่ะพี่เอก
ครับโอ้เราจะไปสู่ New S Curve นะครับเราต้องเสริมแกร่งนะครับทั้งองค์ความรู้ทั้งอะไรต่างๆนะครับเพื่อจะให้ไปถึงตรงนั้นให้ได้นะครับเราก็ต้องมารวมพลังร่วมกันตรงนี้นะครับกับโครงการดีๆนะครับหลักสูตรปัญ์พัฒน์
ค่ะ
Academy นะครับยกระดับสมุนไพรสู่เวทีโลกนะครับวันนี้นะครับผมกับเภสัชตูนต้องขอลาไปก่อนนะครับกลับมาพบศาสตร์สายดีๆด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้ใหม่นะครับในวันอังคารหน้าเวลา 11 นาฬิกาวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ